بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك رسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وقد فاز المتقون وقد قال الله في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن سك ومن ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายครับ ผมขอใช้เวลานี้เนื่องโอกาสนี้ ในการตักเตือนพี่น้องทุกท่าน แล้วก็ที่ไม่แล้วก็ไม่ลืมที่จะตักเตือนตัวผมเองด้วย ให้มีความยำเกรงต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะความยำเกรงนั้นจะนำพาเราไปสู่ความผาสุก และรางวัลที่อัลลอฮฺนั้นทรง ได้สัญญากับเราไว้ ท่านพี่น้องผู้รักทั้งหลายครับท่าน เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลย หรือไม่มีข้อโต้แย้งได้เลยว่าการมีความรู้นั้นมีภาษี แล้วก็มีชัยไปกว่าผู้ที่มีความรู้ อิสลามนั้นได้ส่งเสริมให้เรานั้น ตั้งใจและแสวงหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นมุมินหรือมุมินาต อิสลามนั้น ได้เน้นย้ำให้เรานั้น มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ ให้มีการหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของอิสลามและความรู้ ในในในความรู้ ในทางโลก ซึ่งแน่นอนก็ซึ่งซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วว่าการแสวงความรู้นั้นจะทำให้เรานั้นเข้าใจ บทบัญญัติและเข้าใจสิ่งล้อนั้นสั่งใช้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดเรามองณปัจจุบันนี้บนล่าโลกนี้ สิ่งที่เป็นความรู้นั้น เราจะเล็งเห็นแต่สิ่งที่ มีผลประโยชน์ แล้วก็มีผลลัพธ์กับการใช้ชีวิตบนหน้าโลกนี้เท่านั้น ซึ่งเรามองว่าการการมีความรู้ในเรื่องของด้านของศาสนาอิสลามนั้นเป็นความรู้ที่ บ่งบอกให้เรานั้นได้มีการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีการสั่งใช้ให้เรานั้นทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเท่านั้น แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลยท่านพี่น้องท่าน อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนั้นได้กล่าวไว้ในตอนตอนหนึ่งในซูเราะตุลกะฮฟีอายะห์ที่ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดอัลลอฮ์บอกบอกว่าวะมันอัสลามุมิมมันซุกิระบิอายาติร็อบบิฮิฟะอะรอดอันฮาวะนะซิยะมากัดดะมะญะดาฮู ผู้ใดก็แล้วแต่ที่มีความอาธรรม กับตัวมีความอาธรรมกับตัวของเขาเอง ยิ่งไปกว่าผู้ที่มีการตักเตือนและการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าผู้ใดที่มีความหันเหหรือหันออกห่างจากการที่ เรานั้น จะรับฟังคำตักเตือนหรือรำลึกถึงโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคืออายะห์กุรอานที่ได้ สั่งใช้เราทำอะไรก็แล้วแต่ แท้จริงแล้วผู้ที่หันออกขณะนั้นน่ะมือของเขานั้นทั้งสองนั้นเขาเขาเขาลืมแม้กระทั่งมือของเขาทั้งสองนั้นประกอบอะไรอยู่ ความหมายของอายะห์นี้หมายความว่า ผู้ใดก็แล้วแต่ที่มีความอาธรรมหรือโกหกตัวของเขาเองนั่นน่ะ ในการในการที่เขานั้นน่ะลืมไปว่าเขาจะต้องมีการ ค้นหาแสวงหาความรู้ จากกุรอานแล้วก็นำมาใช้ แล้วเขาก็หันออกโดยที่ไม่สนใจโดยที่โดยไม่สนใจเลย รวมทั้งเขานั้นได้ต่อต้านว่ามึงสองประกอบอะไรอยู่ซึ่งหมายความว่าเขาไม่รู้เลยว่ามือสองมือทั้งมือทั้งสองเขานั้นน่ะกำลังทำผิดบาปอยู่ ท่านพี่น้องครับ ในกุรอานนั้น ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาหรือหลักศรัทธาเท่านั้น กุรอานนั้นเป็นเป็นเป็นหนังสือเป็นเป็นกุรอานเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นแนวทางสำหรับการทำให้เรานั้นดำเนินชีวิตอยู่บนหน้าโลกนี้ อย่างผาสุก ดำเนินชีวิตดำเนินชีวิตบนหน้าโลกนี้ ด้วยกับ เป็นสิ่งที่แนวทางเรานั้นกำหนดเอาไว้ ไม่เช่นนั้นเราลองดูเราลองดูอายะห์หนึ่งในซูเราะตุนยาซีน นักวิทยาศาสตร์หรือดาราศาสตร์โลกนั้นได้มีการถกเถียงกันในเรื่องของการโคจรของดวงอาทิตย์และโลก ซึ่งทุกคนนั้น ได้พยายามหาเหตุผลว่า โลกนั้นเป็นโลกนั้นเป็นทรงกลมหรือเป็นทรงแบน โลกนั้นอยู่กับที่หรือมีการหมุนโคจรรอบตัวเองหรือหมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในอายะในในซูเราะตุนยาซีนอายะหนึ่งอัลลอฮ์ได้บอกบอกว่าวะชัมสุตัจรี ลิมุสลิมุสตะกอรลิลละฮาซาลิกะตักดีรุน ซาลิกะตักดีรุนอาซีมุลอาลีม อัลลอฮ์บอกไว้บอกว่า ดวงอาทิตย์นั้นน่ะ ได้วิ่ง แล้วก็หยุดอยู่กับที่ ซาลิกะตักดีรุลลอฮุอาลีมุลอาซีมหมายถึงว่ามันเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะห์นี้ความหมายของมันก็หมายความว่า ดวงอาทิตย์นั้น ดวงอาทิตย์นั้นอยู่กับที่แต่มีการหมุนรอบตัวแต่โลกนั้น เป็นแต่โลกนั้นแต่โลกท่านแต่โลกนั่นเองที่เป็นที่เป็นสิ่งที่หมุนรอบดวงอาทิตย์นั่นเอง อายะห์นี้ได้ประทานลงมา นับกว่าพันกว่าปีแต่การค้นพบของดาราศาสตร์หรือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเมื่อมีกี่ร้อยกว่าปีถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการเปรียบเทียบกับกุรอานได้กล่าวไว้ ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ ผมมีตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการแสวงหาความรู้ในอิสลาม เหตุการณ์หนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย หลังจากละหมาดในทุกๆเวลาเนี่ย ท่านจะนั่งอยู่ในมัสยิด โดยล้อมรอบด้วยกับซอฮาบะห์ของท่าน เพื่อที่จะมีการ พูดนะซีฮะห์หรือกล่าวการตักเตือนก็แล้วแต่ในทุกเวลาละหมาด ในช่วงเวลานั้นเนี่ย มีผู้ชายสามคนเดินเข้ามา สองในหนึ่งนั้นเดินเข้ามาในวงล้อมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกคนหนึ่งเดินออกไป สองในสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งในสองคนที่เดินเข้าหาท่านนบี ท่านหนึ่ง เห็นพื้นที่ว่างอยู่ด้านหน้า ก็เลยเดินไปนั่งที่ด้านหน้า ท่านที่สอง ไม่ได้เดินตามไปแต่ไปนั่งด้านหลัง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุหลังจากจบการนะซีฮะห์ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวกับสาบอกว่า อะลาอัคบะรกุมอันนะฟะรศซะลาซะ ฉันจะบอกอะไรให้ไหมกับบุคคลสามคนเนี่ย ฉันอยากจะบอกท่านเนี่ยฉันจะบอกอะไรให้ไหม อัมมาอะฮะดุกุมฟะอูลาอิลัลลอฮิ ฟะ ฟะฟะอาวาฮุลลอฮ์ คนที่หนึ่งเนี่ย เป็นคนที่พยายามที่จะเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็โอบรับเขาและคุ้มครองเขา หมายถึงคนคนคนแรกเนี่ยเป็นคนที่พยายามแสวงหาความรู้ แสวงหาความหมายหรือความเข้าใจ ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ก็ทรงเมตตาและโอบล้อมเขาไว้ วะอัมมาอาคอตฟัสตะฮจา ฟัสตะจัลลอฮุมินฮู ส่งคนที่สองเนี่ย มีความเขินอาย พระองค์ซึ่งพระองค์ทรงพระองค์ทรงจึงเขินอายกับเขาด้วย ความเขินอายตรงความเขินอายในการแสวงหาความรู้ตาลาตาลาเนี่ยหมายความว่าในในในคนที่สองเนี่ยเราสามารถแบ่งแยกออกไปสองประการได้ ประการแรกก็คือเขาผู้นั้นเนี่ย มีความรู้อยู่แล้ว แต่คิดว่าความรู้ของเขาเนี่ยเพียงพอแล้ว โดยที่หันหลังหันเหโดยที่ไม่สนใจคำตักเตือนแล้วก็ฟังคำบรรยายจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ที่จริงแล้วมันเป็นความคิดที่ผิดและเป็นความที่โง่เขลาที่สุด ส่วนท่านที่ส่วนส่วนส่วนอีกประการหนึ่งของท่านที่สองเนี่ยอาจจะคิดได้ว่าเขานั้นปฏิเสธ ปฏิเสธ การรับฟัง หรือเขานั้น คิดว่าถ้าเกิดเขารับฟังมาแล้วเนี่ยแล้วเขารู้เนี่ยแล้วเขาไม่ปฏิบัติเนี่ยผิด ก็คือหลีกเลี่ยงในการที่จะ ทำความเข้าใจและศึกษาหาความรู้ ในเรื่องของศาสนา โดยที่ใช้ข้ออ้างว่าฉันไม่รู้เพราะฉะนั้นทำฉันทำก็ไม่ผิด อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดบาปร้ายแรงที่สุด ส่วนคนสุดท้าย วะอัมมาอาคอดฟะอารุลลอฮุฟะอารัลลอฮุอันฮุคนสุดท้ายนี้เขาหันหลังโดยที่เขาไม่สนใจเลยเขาเพลินเฉยในการศึกษาหาความรู้ในเรื่องของศาสนาอิสลามซึ่งเรานั้นก็จะปล่อยละทิ้งเขาแล้วก็ไม่สนใจเขาเช่นกัน ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ ผมมีอีกหนึ่งหะดีษหนึ่งที่ท่านรอซูลนั้นได้พยายาม นำ นำความรู้หรือความเข้าใจในเรื่องศาสนาเนี่ยมาเปรียบเทียบกับการกินการดื่มของเราหรือเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรานั้น ได้รับมาแล้วก็เป็นผลประโยชน์แต่เรา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งบอกว่า อายกุมยุฮิบบุนอัน บะอูดุกุลยามันอิลาบุกตะ เอาอิลาอากีด พวกเจ้าในหมู่พวกท่านเนี่ย ชอบที่จะเดินทางไป ทุ่งบุกฮะแล้วก็อากีด อันนี้เป็นทุ่งทุ่งทุ่งหนึ่งที่อยู่ในชานเมืองของมะดีนะห์ ฟะยะตีมินฮู บะกอฟะยะตีมินฮูบะกอบะกอกะไตนี เกามาวะละฮูฟีกอยริ อิสมัน โดยที่ออกไปเนี่ยเพื่อที่จะไปแสวงหา อาหารมาให้กับญาติพี่น้องของเขามาให้มาให้กับคนที่อยู่ที่บ้านของเขา ฟะกุนนายารอซูลุลลอฮ์นุฮิบบุซาลิกะ พวกเขากล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์ฉันชอบที่จะต้องจะต้องออกไปแล้วก็ไปหาอาหารมาให้กับครอบครัวของฉันมาให้ญาติพี่น้องฉันมาให้มาให้ลูกหลานของฉัน กอละซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะลายะอูดอะฮะดุมอิลามัสยิดินฟะยะละมู แท้จริงแล้วการออกทางออกการออกไปจากพระเจ้าไปที่มัสยิดเนี่ย แล้วศึกษาหาความรู้ในเรื่องของศาสนาอิสลามและกุรอานเพื่อที่เข้าใจเนี่ย นั้นดียิ่งกว่า เอายักรออุนอายะตัยมินกิตาบมินิลลาฮิกอยดู หมายความว่า ท่านเนี่ยถ้าเกิดท่านเนี่ยอ่านและศึกษาหาความรู้เนี่ย สองอายะห์ในอัลกุรอานเนี่ยดียิ่งกว่าท่านนั้นได้อูฐกลับมาสองตัวอีก คอยรอนละฮูมินนากิเดนวะคอยรุนนูนะฮูมินนากิเดนวะซลาซะคอยรอนมินมินมินซลาซี แล้วก็เช่นกันถ้าเกิดศึกษาความรู้ถึงสามอายะห์ด้วยกันเนี่ยก็ดียิ่งกว่าที่ท่านนั้นได้อูฐกลับมาถึงสามตัว วะอัรบะคอยรอนละฮูมินอัรบะหรือว่า ศึกษาหาความรู้ในอายะห์กุรอานเนี่ยสี่อายะห์เนี่ยก็ดียิ่งกว่าที่ท่านนั้นน่ะได้อูฐกลับมาสี่ตัววะมินอาดาอิฮินนะมินอิบละหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่เนี่ยก็ดียิ่งกว่า ท่านน้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อันนี้เป็นหะดีษหะดีษหนึ่งที่บ่งถึงแล้วก็บอกให้เราทราบว่าแล้วก็เน้นให้เราทราบว่าการศึกษาหาความรู้ในเรื่องของอิสลามหรืออายะห์กุรอาน ไม่ใช่การศึกษา ไม่ใช่การศรัทธาไม่ใช่การยึดมั่นว่าเราเนี่ยต้องจะต้องละหมาดหรือต้องถือศีลอดเท่านั้นแต่ในกุรอานนั้นบอกทุกๆอย่างในเรื่องของการดำเนินชีวิตในโลกดุนยานี้ ท่านน้องศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮ์นั้นได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งในซูเราะตุลไซดะห์ครับผมบอกว่า วะมันอัสลามินซุกริยะบิอายาติร็อบบีซุมมาอรดะอันฮาอินนะมุจริมีนะมุนตะกิมูน หมายความว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่คิดว่าเขานั้นอาธรรม อาธรรมกับตัวเอง ไม่ไม่ไม่ ไปเอ่อแล้วก็ไม่ไม่เชื่อฟังหรือว่าไม่รำลึกถึง ในการศึกษาความรู้ ในอายะห์กุรอานแล้วนั่นน่ะ เขาหันหลังให้กับการศึกษาความรู้ใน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 ด้านของอายะห์กุรอานแล้วนั่นน่ะแท้จริงแล้วน่ะพวกเขานั้นผู้ที่ทำผิด อายะนี้บ่งบอกไว้ที่ชัดเจนว่าถ้าเรานั้นไม่มีคุณสมบัติในการแสวงหาความรู้ก็แล้วแต่เนี่ยในเรื่องศาสนาเดี๋ยวเราจะยึดอยู่แต่เรื่องของทางโลกอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้และมันเป็นสิ่งที่ผิด ท่านน้องศรัทธาทั้งหลายครับ การที่เรานั้น หันหลังหรือละเลยที่จะไม่แสวงหาความรู้ในเรื่องของ ความหมายหรือ ความลึกซึ้งของอัลกุรอานนั้นอาจจะไม่ถึงว่าเป็นขั้นที่ว่าเรานั้นปฏิเสธ เพราะว่าเรานั้นมีอัลลอฮ์อยู่ในใจและเราก็ทำตามปฏิบัติตามหลักของศาสนาอิสลามทั้งหมด แต่ว่าบรรดาอุลามะบอกว่ามันจะเปรียบเสมือนกับเรานั้นเหมือนกับมุชริกีนและมุมินีแล้วก็แล้วก็แล้วก็มุนาฟิกีนที่เขานั้นปฏิเสธการ ที่เขาปฏิเสธที่เขาปฏิเสธฟังคำสั่งสอนของศาสนาอิสลาม ย้อนถึงกับย้อนย้อนไปย้อนไปที่คุตบะห์ในวันศุกร์สุดท้ายของปีที่แล้วที่ผมได้พูดถึงว่าเราเป็นมุมินนั้นเราจะต้องมีความโดดเด่นและมีความเด่นชัดในเรื่องของการศรัทธาไม่ใช่ว่าโดดเด่นจากมุสลิมในเรื่องของการ ยศถาบรรดาศักดิ์หรือมีเงินมากมายหรือมีชื่อเสียงแต่เป็นแต่เป็นสิ่งโดดเด่นที่เราจะต้องมีก็คือเราต้องมีความโดดเด่นและยึดมั่น ว่าเรานั้น มีศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาแล้วก็ยึดมั่นในคำสั่งสอนแล้วก็จะต้องแสวงหาความรู้นั่นเอง อย่างที่นบีบอกว่ามันชับบะฮามินฮูมันมันชับบะกอมันฟอมินฮูผู้ใดก็แล้วแต่ ที่พยายามเลียนแบบกลุ่มชนกลุ่มชนไหนก็แล้วแต่เขาก็คือกลุ่มชนชั้นนั้น ท่านผู้ศรัทธาหลายครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีคำแก้ตัวหรือไม่มี ข้อโต้โต้แย้งอะไรนั้นที่เรานั้นจะทำให้เรานั้นไม่ศึกษาหาความรู้ในด้านของอัลกุรอานและเข้าใจและทำเข้าใจกับมันเพราะมันเป็นสิ่งที่เรานั้นสั่งใช้ว่าให้เรานั้นต้องทำและเราต้องทำและต้องหยิบยื่นให้กับตัวของเราเองเพราะการเพราะแสวงเพราะการแสวงหาความรู้นั้นเป็นเรื่องของส่วนบุคคลที่เรานั้นจะต้องไปหาของมันแล้วต้องแสวงหาของมันและเป็นเรื่องของผู้ปกครองที่ต้องหยิบยื่นให้กับบุตรหลานของท่าน เราจะต้องมี คุณลักษณะนี้อยู่ในตัวเราอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าอันอินมุนยุตาวะลัมยะตีความรู้นั้นเป็นสิ่งที่เรานั้นต้องไปหามันไม่ใช่ว่าเรานั้นไม่ใช่มันจะมาหาเรา มันเป็นสิ่งง่ายมากสำหรับบนหน้าโลกนี้สำหรับปัจจุบันใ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 นปัจจุบันนี้ที่เราจะหาความรู้เราไม่มีข้อโต้แย้งหรือไม่มี หรือไม่หรือหรือไม่มีคำเหตุผลอะไรที่เราจะไม่หาความรู้ เราตื่นขึ้นมาเปิดโทรศัพท์มือถือตามโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอย่างทุกอย่างมีการมีมีมีเรื่องของศาสนาที่เรานั้นสามารถค้นคว้าและศึกษากับมันได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมครับท่าน อย่าลืมว่าความรู้นั้นไม่ใช่ว่าเราจะต้องรู้ในสิ่งที่ อยู่บนโลกเหล่านี้อยู่บนโลกเราอยู่บนโลกใบนี้ในดุนยานี้เท่านั้นแต่ความรู้ ของศาสนานั้นมันจะยังประโยชน์ของเราไปยันอาคิเราะห์อะกูลกอลีฮาซะวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะกุมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลกอฟูรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน